ดีพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้อง โอ้ยเขาจะมาปล่อยว่าสั่นยังวะ คันหูโตมันสิเตะจะมันตาปีนพู
กูอีสาบันเบียดเฮา
เออ
ภาพนี้สวย
คือจะว่าไปตัดไปหยกขึ้นยังวะ
สบายดีพี่น้องทั้งหลายนะ
อืม เป็นอะไรก่อขึ้นมายังก่อจ้านะเฒ่า
ขึ้นมาเอาถ่านน้ำเขาสอบหนึ่งมีถ่านดัง
โอ้ทุกเพิ่นท้ายขายเท่าไรก่อถ่านน่ะสอบเท่าไร
ร้อย
อืม
อยู่เรือน
หืม
อยู่เรือนนางงามจักรวาล
บ่ทันฮู้ข่าวฮู้ข่าวยังบ่
เออ ข่าวยัง
โทรหาเฮาให้ห้องท้องแตก
มันสัวมันซ้ำขน้ำน้ำกุด มันเป็นข้อขี้เลือดอีบัดนี้
มันบ่แม่นตัวนั้น อ้าเธอนางงามขึ้นมาหิวยังเด้ได้ยังเด้
เฮ้ยมอน งัวสิเหยียบมัน
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้คือหัวยองท้องปุ้ง อีซีมันเป็นหยังจังไห้ บ่ยายแป้ ลูกสาวจะเป็นหยังจังไห้ห้องท้องแตกมันเศร้าเลยเด้
เอาเขาไหมเฮ้ย งัวน่ะ
มีหยังสิเว้าให้ลูกหลานพังอยู่บ่มาพี่มึงดู
เอาเอาเอา
อีสีอีสีอีสีมึงตาย
งัวยังคือเป็นนี่นะ
มึงตายมึงมึง <laughs> มันจะตำแขวมึงออก
แขวมึงไปให้คู่โคกแขวกูอีกอยู่ไว้อะ
<laughs> ก็ช่องเป็นเอื้อยเจ๊ต่วนพอแล้วบัดนี้
เป็นน้องเป็นล่างก็ได้
หมายแขวมึงออกเบิดก็ช่องเป็นเอื้อยพอแล้ว
อืม
เฮ้ย อืม
เราเราไปอยู่กันนอนเราเอากิน
ปัญหาครอบครัวพี่น้องเอ้ยมีอยู่คูบ่อนคูแห่งบ่ว่าไผ
เออ
หลีกเว้นบ่ได้
อืม
คนอื่นบ่ฮู้ก็ไทบ้านฮู้
เออ
เอื้อยน้องบ่ฮู้ไทบ้านฮู้เขาก็เว้า
เออ
เอ้ยเนาะคน
มันมีความลับของมึงนี่
เออนกมีหูประตูมีปีก คือสั่งอีซีก็พอได้นี่ก็ตลอดนี่จักอิหยัง ถามถามดูถามยายแปรนะสิลงไปนอนผู้ จะเอาไปใส่ยังก่อนน่ะนะ ป้ามียังไง
ฟัดเข้าเลยไรนะ
ห้อยใบถึงฤดูใบไม้หล่นเนอะ
โอ้
สามีคุณไปใส่
โอ้ยอยู่ลุ่มพู้นแล้ว
อยู่หลุมบ่แล้ว
อืออยู่ลุ่มพู้นแล้ว
เออ อยู่หลุมบ่
สบายดีพี่น้อง ไม่เอิ้นเพิ่นมาหาหยัง หึ จะไปบักช้างไปใส่หยังก่อน
ต้มหน่อไม้แต่กะทิซอยชุบ
ใส่ได้กับคมเนาะใบบักช้างน่ะ
เนี่ย ซุปหน่อไม้พี่น้อง
อาหารแลง
อาหารแรง
เอาเมื่อ
ก็ได้ใช้น้ำมันน่ะแล้วอีสีน่ะเธอเล็กเธอน้อยมันก็บ่ได้หายหลายหรอกมันหายหลายบัดเพิ่นหลายชุย
อืมมันก็ให้ใช้อยู่เนาะเงินคำก็เห็นเว้าพื้นสีพี่น้องอืม
เออ ประมาท
โอ้ยเรื่องในครอบครัวเรือนชานเนาะพี่น้อง บ่เข้าใจกันแหน่บ่ได้เด้อจ้า บ่เข้าใจกันแหน่บ่ได้เดะ เจ้าก็คันมันอันนั้นก็ขึ้นมานอนเทิงยายแปร เด้อ
อืม
ขึ้นมาอยู่เทิงได้ ขึ้นมาอยู่นำอีซีนี่น่ะ เสียงไผคะขึ้นมากุกๆ มันแม่นบ่เฒ่าบ่
บ่นะบ่ขึ้นดอก เราก็บ่ได้มาแล้วยากเรา
พาแต่นอันนี้กันมานี่เลาบ่ได้อยากตีเจ้าบ่ยายแปรถามซะเลย ถามจากใจ
ก็บ่นะเฮ้ย
ถามความจริง บ่เคยอยากตีเจ้าบ่
บ่ อืม
โอ้มื้อนี้เงียบ
ก็มืดหน่อยนึงอันว่าไปซื้อยาสูบนะเมื่อวานน่ะ
เงียบเหงาขนาดพี่น้องเอ้ย
เมื่ออันนั้นน่ะ มืดกว่านี้หน่อยหนึ่งนะสิ แต่ย่างขึ้นมาตั้งเทิงทีแล้ว กูก็ไล่คนอีสีขึ้นมาอีสีก็เฮิงเติบจังได้ขึ้นมา อืม ถ้าบ่มาจะเถื่อละเขินมา ก็ลบละน้ำเบิ้ง อยู่หันขาบ่เห็นเขาว่าบ่เห็น
สิเอาลงหลุมพู้นนี่
บ่นนะอย่าน้ำเย็น
อืมหายเปลี่ยนน้ำเย็นเมี้ยน บักหม่ำอยู่ไสอยู่หลุมพู้
อยู่ลุ่มพวก
โอ้ยยายเอ้ย ข้อยละอีตนเจ้าเด้ พอแต่เซแต่เซพี่น้องเอ้ย ผ่าตั้งน่ะจักแมตก็ยายเฮาลืมแหละ
ว่าสิบสอง
สิบสองเนาะ
อืม
อืม
ก็เบิ่งหาแล้วเลยถ้ามันบ่อันนั้นก็เอาสิบสามเอาจักทองมัน ท่อนหานะน้อย
สิบสองอันแน่นสิบสามเมตรน่ะเอาสองท่อนเนาะ
เออถ้ามันก็เบิ่งฉันฉันสิบสองเมตรแต่มันสิยาวมันสิซ้ำได้หั่นนะ
อืม
ถ้าว่ามันควมเลยถ้าว่ามันบ่พอแล้วเอาลื่นอีกจักน้อยคนละแนวละครึ่งเมตร
อืมอืม
มันเป็นสองแผ่นนั้นเป็นสิบสามอ่ะนะ
อืมอืม
ก็เบิ่งหาแล้วเฮ้ย
อืม
แล้วสิออกไปเลยสิซื้อบ่
เออเอา
เอาต้องสุกเลย
ชุกก็ได้เฮ้ยอีกสิบกว่ามื้อก็ได้เกี่ยวได้
อืม
เตรียมโตแล้วได้เฮ้ย
อืมอย่าบอกเขาเฮ้ย
วันนี้แล้วกับเดือนออกมาเนาะ
อืม
มาเราให้กับเกี่ยวเขาบ่เคยเสี่ยวเองนะอยากเกี่ยวเขา
อืม
มันคือเขาเหมือนเรียนต่อลงยุ่งเขา
อืมอีกสิบกว่ามื้อก็ได้เกี่ยวแล้วข้าวเต็งอันนี้บ่ต้นงานะ เอามาปลูกเอามาตัดเรียบร้อยแล้ว ต้นงาพี่น้อง โหเอาลงไปหลายปานนั้นผมมันบ่เซาเย็นบ่ยาย
บ่ได้ท่านถ้าบ่ออกแต่ทงน่ะบ่เยอะยังอะไรอยู่ได้
อืม
ท่านเอาตรง
เฮ็ดหยังกินก่อเฮือนหลังน่ะ เฮ็ดหยังกิน
น้อยร้อยเอ้ยแต่บ่มือบ่มือนี่
อืม
ง่ายเอาโตนะบ่
โอ้ยว่าสิมาหาถ่ายคลิปเพิ่นนี่แหละ มาหาส่องเบิ่ง มากับบรรยากาศตึงเครียดตึบๆ <laughs> หำมึงสิได้กินปลาติหำมึงจังแม่แม่นะ ว่าว่าน้ำบักหำสิได้กินปลาบ่เสียงแม่แม่อยู่ เออ อืม
เฮ็ดที่หัวโคมน่ะสิ หัวโคม
ของคนเหรอ
หัวโคมกูสา
หัวเอวมันดังไหม
ลูกมันนี่ลูกชายไปอะไร ไปกดมันไม่ใหญ่
หมักหม่ำ
เออ
โอ้ย มาเถาข่อย เป็นอะไรหึ จังเฮ้ยเฮ้ยอยู่เหรอ คนเก่งอย่ามาหาอีได้
คนกินไม่ได้ กินไม่ตายเลยเลย
มาตาย
คนกินไม่ได้
ลงไปเป็นบ่บัดนี้
เออ ถ้าเขาขึ้นมาส่งเด้อ ไม่เช้าเลยเอาขึ้นมา
โอ้ย
ได้ไป เอาไว้แนวกินแน่หน่อยท่านบ่หาบ่หุงหน่อยมาตาม
หากินเองมันดอก
มันกินเองค่ะน้องแม่
นี่นะเป็นนัวก็มีก็มี
อืม อืม
นี่อาทิตย์เขา
อืม
มีบ่เขาเย็นเกิน
มีกับหลาน
จักโต ไม่เอามา
อืมไป
ถ้ามึงออกปากซองเลยซื้อมันเด้อ
อืม
เบิ่งหาแล้วเฮ้ย
อืม
ถ้าว่าสิบสองเมตรมันพอดีงามแล้วก็เอา
อืม
ถ้าแบบมันอ่ะนะจะเติมอีก
อืม
ให้มันได้สองแผ่นพันแผ่นเดียวบัด
อืม
พันเอาแปดเมตรรวมแล้วบัดทางตีนมันบัดบ่ถึง
อืม
ถึงแต่ทางหัวบัดทางนี้บัดบ่ถึงบาดนี่นั่นคือแล้วกวมมืบลงมาพี่ครับนั่งน่ะ
อืม ไปลงไปมันสิมืด คือลูกคือหลานบอกหั่นแหละเด้อ บ่ได้แต่เว้าส่ำนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยเว้าหยังหลายบ่ได้ ระวังอีนี่ก็แขวมึงสิออก
มันออกแล้ว มันจะเผ็ดลายก็ได้
คันแม่มึงหับบ่ทันนี่กูย้านแขวมึงออกอยู่
มากูท่าที่มึง เธอจะรู้มันใส่
อืม
กินข้าวอินสีกับมันหัว
ยายแปรแล่นลัดบ่
อือหือแม่นละ
แล่นลัดโลดบ่แล่นลัดยู่ออกนี่บ่
อือแม่นละอยู่
เลาแล่นใส่มึงบ่
อือแล่นให้กู เพิ่นว่าหยังกูไปใส่น้ำ เงินคำกูไปใส่น้ำ
อืม
อืม ก็คืออีแม่เว้านั่นน่ะ เราว่าใส่อยู่ใส่น้ำกู คือเราเว้านั่นแหละ กูก็กูให้ใส่เท่าละร้อยสองร้อยกูเป็นให้หลายบ่ได้ ให้หลายก็เบิด แต่กูเนี่ยให้เท่านั้นเท่านี้
อืม
พี่สังเกตมาเป็นหนึ่งแล้วนะ มึงก็ไปหาหมอนะ เขาโรงพยาบาลนะ
มึงพารถล้มนะบ่
อืมผิดสังเกตมันต้องกูลงไปไต่ก็ ขลายกูพัง
รอนั่นใด
ปิดคลิปแหละนั่น
กู กูปิดแล้ว อีกสิบ สิบกว่ามื้อก็ได้เกี่ยวเฮ้ยกูเมื่อก็เด้อค่ำแล้วมั้ง มีหยังก็โทรไปหาเด้อ
อืม
มีหยังก็โทรไป
เขายังออกอยู่
มึงก็พังมึงแม่มึงนำ
กำลังออกกำลังก้ม
เมื่อก่อนพี่น้องค่ำแล้ว ปวดหัวปวดหางกับเขา